เอาละครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม Tomนิต มา แนวทาง ครับ มา แนวทางหวย ฮานอย เหมือนเดิม เพิ่งจะไปอ่านคอมเมนต์ใหม่ล่าสุดนี้เนาะว่า ไม่ใกล้เลย อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับผมนะ ประมาณว่าบ่ใกล้เลยบ่แม่นบ่ครับ จำคอมเมนต์บ่ได้ ประมาณว่าบ่ถือบ่ไม่ใช่เลย ไม่ใกล้เลย แม่นบ่เนาะจำก็บ่ได้ประมาณนี้ล่ะครับก็แนวทางนั่นล่ะครับผมนะมันก็ต้องเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะแต่ว่าเพิ่นไปเบิ่งเลขตัวใดล่ะบาดนี้ มันคือบ่เข้าแม่นบ่มื้อวานเข้าบ่ลองคอมเมนต์มาเบิ่งดู ผู้ใดซื้อนำแน่นี่มีคนเล่นนำบ่ครับ กับแนวทาง Tomนิต มีใครตามบ้างไหม เข้าไหมที่สิถามหน่อยครับว่ามันเข้าบ่เพราะว่ามีคอมเมนต์ว่าไม่ใกล้เลย ไม่ใกล้สักตัว หรืออะไรสักอย่างหนึ่งเลยเนาะก็เฮาก็สิเว้าเกริ่นไว้ว่ามันก็เป็นเพียงแนวทางนั่นล่ะครับ มันก็ต้องเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะฮานอย
เอายาก็ออก
ฮานอยหมู่บ้านนี่ครับ พิเศษออก949เข้า49เนาะเข้าแล้ว49ฮานอยพิเศษถ้าเข้าแล้วก็หยุดนั่นล่ะ ผู้ใดบ่ได้ฟังก็อาจจะเล่นกันทุกน้อยนะครับผมเนาะโลภมากลาภหายนั่นล่ะส่วนข้างล่างออก96ครับ โอเค เข้า49แล้วเนาะฮานอยปกติออก344ล่างออก08เข้าครับ เข้าตัวแดงตัวเน้น08ด้วยเนาะส่วน VIP ออก3637ล่างออก93ครับ โอเค เข้า2นอยถ้าเข้าตั้งแต่น้อยแรกๆแล้วก็หยุดถ้าผู้ใดเอาไปเล่นตั้งแต่ลาวสตาร์หรือว่าฮานอยเฉพาะกิจถ้าเข้าแล้วก็หยุด ถ้าไม่เข้าเราก็ต้องตามให้ถึงที่สุดนะ มันก็เป็นเพียงแนวทางเหมือนกับอาจารย์ท่านอื่นนะครับ มีคนตามเราหรือเปล่า เพราะว่ามีคอมเมนต์ว่าไม่ใกล้เลยขอเดียวเด็ดแล้วเนาะ <coughs> แต่มันก็ ตัวเลขพลิกผันได้ตลอด เขาได้ก็หลุดได้หลุดได้ก็ต้องเขาได้นั่นละมักก็จัดไปครับ ผู้ใดพักเหนื่อยก็พักนะครับผมมันไม่ต้องเล่นทุกมื้อก็ได้ครับพักพัก พักผ่อน มาครับฮานอยวันอาทิตย์วันนี้ครับ สายวิ่งสายลูดฟันธงไปที่7วิ่ง7ลูด7กันแล้วกัน วันอาทิตย์จะมีเฉพาะหวยละหวยฮานอย3ฮานอย พิเศษ ปกติ VIP เข้า ถ้าสมมติว่าเข้าแล้วก็หยุด ถ้าไม่หยุด มันก็จะกินตังเราไปเนาะเราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกอะไร รูด7วิ่ง7ครับจัดไป ตัวเน้น70 79ตัวเน้น ตัวแดง70 79 7จับคู่71 76ลูด7วิ่ง7สายลูด จัดไป เข้าบ้างหลุดบ้างสายวิ่งสายลูดสายเจาะ เจาะเราก็จะเจาะไว้10ตัวเนาะ สายลูดก็วัดดวงวัดใจ จัดไป มักบอ ตัวกันครับ ไปต่อครับตัวเด่น ตัวเด่นอีกตัวหนึ่ง01เด่นอีกตัวหนึ่งคือ0ครับ0จับคู่01 06 09ครับ มา ไปต่อครับตัวกันครับ ตกกัน ใครมา
ว่าทำอะไร
16
มากันนอนนานแล้วบอก โอ้ทวดนอน โอ้ยบอกเฟื่องไหมยายมันบอกสุกมันกินได้บ่
16
ของหวานมันบ่สุกมันกินได้บ่
19
มันเน่า เนี่ย มันเน่าเบิดเนาะของกู
69ครับ
เฟืองบนนี้มันก็เน่าเบิด ไหนข้าวก็ได้เปิดปีนมันสนเลยเด็กว่าไปคั่วไม่เอาอะ
โอเค 10ตัวเจาะ
คั่วมึงเด่น
สายรูดก็
ไปดัง
คนวัดดวงวัดใจครับ
บ่ท่าดอกลูกน้ำบ่ทันได้อาบ
10ตัวเจาะจัดไป
ไปง่วงนอนยังไปท่ายังเสียงปากแล้ว
กับ แนวทาง หวยฮานอย เจ้าไปเอาบอกเผาหรือบอกเห็นเขาโพดขาย
ขายไปแล้ว
บ่ มา เจ้าไปเอาบ้านแล้วบ่เขาก็เลยบอกว่า
บ่
บ่
เขาพูดเขา กำนัน จักหน่วยวะ
เอาเจ้าเห็นในโพสต์บ่
เอา ไปมา
โอเคครับมา
เขาเลยบอกว่าอีก
จับ3 ตัว
อาทิตย์หนึ่งจะบอกสร้างมันเถอะขายอะไรก็แล้วไปเจ้าของลืม
370
ปิ้น
670
ช่อหนึ่งช่อหนึ่งจะมีหน่วยหนึ่งมันบอกช่อละต้องสองหน่วย
179
บอกผ่า อีนางเนี่ยว่าที่มันออกมา
579โอเคครับ
มันจะมีหน่วยเดียวบอก
แนวทางครับ
สองหน่วยแหวกกันอยู่ช่อหนึ่งสองหน่วยน้อยประโยชน์
แนวทาง ล้วนๆเขาได้ก็รุดได้รุดได้เขาได้
หน่วยหลายไงว่า
นะ กำลังใจกดไลค์กดแชร์
แต่ก็อี
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ
ที่ เหลือจากกูเขากิน